สวัสดีนะครับ Mr. โต๊ด 915 Tarot นะครับ Mr. โต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ ยินดีที่ได้พบเจอยินดีที่ได้รู้จักกับทุกท่านนะครับ วันนี้ Mr. โต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน random นะครับในหัวข้อข้อความของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณเขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้เป็นวันที่ 5 กันยายน ปี 2568 Mr. โต๊ดจะมาทำคลิปพลังงานในความรู้สึกระหว่างคุณและเขานะครับ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับและไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ Mr. โต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณข้อความของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คไพ่ในตัวตนของคุณก่อนมีไพ่พลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณเป็นคนที่คอย support คอยเกื้อกูลคอยดูแลคอยห่วงใยกับคนที่เรารักกับคนที่แคร์หรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณดูแลเรื่องการเงินเสื้อผ้าหน้าผมให้แก่เขาหรือเป็นพลังงานไพ่ใจที่มั่นคงคุณยังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณไม่ได้ความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่ยังคิดถึงเขาคนนั้นที่เรายังเคยดูแลและเคยห่วงใยซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ความนิ่งความมีเสน่ห์หรือตอนนี้สำหรับบางท่านมีการที่นิ่งนิ่งแล้วในความรู้สึกของเราเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ตามเขาแล้วไม่งอเขาแล้วคนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปมีพลังงานไพ่5เหรียญ5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่กลับมาอยู่ในมุมของเราในที่เดิมของเราเราไม่อยากเสียใจอีกกับคำพูดเก่าๆกับการกระทำเดิมๆกับสิ่งเดิมๆกับสิ่งเก่าๆนะมีพลังงานไพ่สามไม้เท้าการเฝ้ารอการรอคอยสำหรับบางท่านมีการที่ยังรอคอยเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณรอคอยเขาหวนกลับมาหาเราความรู้สึกตอนนี้ของคุณกับเขายังเป็นความรู้สึกเดียวกันอยู่ในวันข้างหน้าหรือในวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณคุณได้ทำในสิ่งที่ดีและที่สุดแล้วให้กับตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบคนที่มีความเข้มแข็งคนที่มีความมั่นใจในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดหรือเรื่องราวไม่ดีแต่คุณจะเป็นคนที่ไม่บอกกับความรู้สึกให้ใครได้รับรู้ในความรู้สึกของเรามันเหมือนเราอาจเป็นฝ่ายที่มีกำแพงในความรู้สึกที่เราจะไม่เปิดเผยความรู้สึกให้ใครเห็นว่าเรามีความเจ็บปวดแค่ไหนในตอนนี้คุณกำลังเผชิญหน้าเหมือนสายลมที่พัดผ่านความรู้สึกที่ผ่านไปแล้ว หรือโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปมีพลังให้ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจในเส้นทางเดินไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปความรู้สึกต่างๆที่มากระทบจิตใจของเราก็ต้องปล่อยไปความรู้สึกที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังไม่แคร์กับความรู้สึกที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะเดินจากเป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะเดินจากลากับเขาคนนั้นดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆหรือยังเอาเขาออกจากหัวของเขา ของคุณไม่ได้ความรู้สึกตอนนี้ของคุณกับเขายังมีเรื่องราวค้างคาใจที่ยังไม่ได้เคลียร์กันที่ยังไม่ได้พูดคุยกันมันเหมือนต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเฉยชากันไปมีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมการเดินทางมีทั้งอุปสรรคและปัญหาที่เข้ามาแต่คุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวต่างๆในวันข้างหน้ามีปัญหาหรืออะไรที่เข้ามาคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวกับปัญหาในแบบแผนในสิ่งที่คุณวางแบบแผนและเป้าหมายในตัวตนของคุณหรือมีคนที่อยากเดินทางไปพบเดินทางไปเจอคุณหรือมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาชั่งใจในความคิดของเราหรือตอนนี้กำลังมีคนที่ตกผลึกตกตะกอนแห่งความคิดในวันที่ขาดคุณไปคุณคือแสงตะเกียงแห่งการนำทางชีวิตของเขาให้เขาก้าวต่อไปในวันพรุ่งนี้ที่มีความสุขและมีความสดใสเขาอยากเดินร่วมทางร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจหรือมีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆหรือในตอนนี้มีคนที่กำลังมองภาพคุณอยู่มองรูปคุณอยู่กำลังสืบส่องคุณอยู่คุณดูดีคุณดูมีเสน่ห์คุณอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาในวันนี้มีเขาเป็นฝ่ายเขา ที่อยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะครับ การช่วยเหลือการดูแลการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันมันเหมือนต่างฝ่ายต่างเข้าใจต่างฝ่ายต่างแคร์ใจมันเป็นการเกื้อกูลและการเกื้อหนุนการดูแลความรักความสัมพันธ์ความรักคือการให้และเห็นคนที่เรารักมีความสุขในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาเป็นเหมือนดังวันที่เราเคยพบดังวันที่เราเคยเจอซึ่งกันและกัน The Sun ความสุขความสมหวังคุณคือความสุขคุณคือความอบอุ่นคุณคือรอยยิ้มคุณคือเสียงหัวเราะของเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากกลับไปเห็นความรู้สึกเดิมๆความรู้สึกเก่าๆความสดใสของคุณความร่าเริงและการมีเป้าหมายเดียวกันที่คุณกับเขาวางแบบแผนและเป้าหมายเดียวกันเขาคิดถึงไออุ่นไอแห่งความรักที่คุณเคยห่วงใยเขาที่คุณเคยถามเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจคุณคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปคุณคือคนที่แคร์ใจแคร์ความคิดแคร์ความรู้สึกหรือการที่เราอ่านความคิดอ่านความรู้สึกของเขาได้เราเคยเรียนรู้นิสัยใจคอพฤติกรรมการกระทำของเขามาหมดแล้วในวันที่ไม่มีคุณมันเหมือนความห่างไกลทำให้ความรู้สึกของเขากลับมา ในตอนนี้เขาอยากพบเจอคุณเขาอยากเล่าเรื่องทุกอย่างที่อยู่ในความรู้สึกให้คุณได้ฟังเรื่องราวในหัวใจของเขาอีกครั้งหนึ่งนะขอดูพลังงานไพ่ใน ตัวตนของเขาในตอนนี้ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขา มีพลังงานไพ่ King of Wands นะครับราชาถือไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่ความทุ่มเทความมั่นใจมันเหมือนกับความรู้สึกตอนนี้ของเขาเขามั่นใจในหัวใจของเขาว่าเขาจะดูแลคุณให้มากกว่าเดิมเขาจะไม่ทำผิดต่อคุณอีกหรือกับอดีตที่ผ่านมาเขาคงทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากทำให้คุณเสียใจไว้เยอะทำให้คุณเสียใจไว้มากแต่ตอนนี้เขาจะพิสูจน์ด้วยการกระทำด้วยการกระทำคำพูดตรงกับความคิดการกระทำตรงกับความรู้สึกที่ออกมาการแสดงถึงความรู้สึกที่ออกมาจากท่าทางและความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขากำลังตื่นรู้กำลังคิดได้มีพลังงานไพ่ Eight of Cups สายตาที่วิงวอนสายตาที่อ้อนวอนมันเหมือนเขากำลังวิงวอนและกำลังขอร้องให้คุณหวนกลับมาหาเขาความรู้สึกตอนนี้ของเขาอยากมีคุณอยู่เพียงในหัวใจของเขาความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาอยากถามหัวใจของคุณว่ามีเขาอยู่ในหัวใจของคุณบ้างหรือเปล่ามีพลังงานไพ่ Three of Wands นะมีพลังงานไพ่5เหรียญความเหน็บหนาวในตอนนี้ต่างฝ่ายต่างนิ่งกันไปหรือการต่างฝ่ายต่างไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีกันมันเหมือนทุกเรื่องราวทุกการกระทำกำลังได้รับบทเรียนและกรรมที่เขากำลังทำอยู่ในตอนนี้หรือเขากำลังชดใช้กรรมในสิ่งที่เขากระทำไว้คุณการที่เขากำลังมีความทุกข์กำลังมีความเศร้ากำลังมีความเสียใจเขาขาดถ้วยแห่งสายน้ำก็คือความอบอุ่นที่เคยอยู่กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Lover The Lover คือชาวเมถุนลัคนาเมถุน การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาพลัดพรากมาเสียใจความรู้สึกตอนนี้เขาอยากหวนกลับมาเป็นคู่กับคุณความรู้สึกที่ผูกพันเขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปความห่างไกลมีคนที่เดินหน้าก่อน take action ก่อนติดต่อคุณก่อนง้อคุณก่อนความห่างไกลทำให้เขารู้สึกเหงาเหงาในวันที่ไม่มีคุณคิดถึงพร่ำเพรื่อพรรณนาหาแต่ภาพคุณเรื่องราวต่างๆที่มีคุณนะมีพลังงานไพ่การข่มตาหลับเหมือนกับการที่เขากินไม่ได้นอนไม่หลับข่มตาหลับลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวเขาอยากให้เขาลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกมันเหมือนความรู้สึกตอนนี้ของเขาช่างเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่กลับมารู้ใจในวันเวลาที่ห่างไกลความคิดถึงกำลังเดินทางไปกับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกให้พัดพาหัวใจเดียวกันหวนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ The Emperor การดูแลของคุณ Queen of Swords คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจหรือตอนนี้เขากำลังกลัวใจของคุณที่จะไม่เปิดรับเขาเข้าไปในความรู้สึกการที่คุณจะตัดใจจากเขาหรือการที่คุณไม่ให้อภัยกับเขาแล้วความรู้สึกตอนนี้เขากำลัง ร้อนรนในตัวของเขานะมีพลังงานไพ่สามไม้เท้ามีพลังงานไพ่ความกระวนกระวายความกระวนกระวายใจของเขาในตอนนี้คิดถึงความฝันคิดถึงความหวังคิดถึงอนาคตที่คุณกับเขาเคยร่วมความฝันเคยร่วมความหวังเคยพูดถึงเรื่องอนาคตร่วมกันและกันนะในตอนนี้มีคนที่หลับตาแล้วฝันถึงคุณคิดถึงคุณเรื่องราวของคุณยังอยู่ในความคิดและยังอยู่ในความทรงจำของเขามีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญราชาคู่กับราชินีคนที่มีจิตที่มั่นคงใจที่มั่นคงความรักคือการดูแลและการให้และเห็นคนที่รักมีความสุขในวันที่เปี่ยมล้นในวันที่มีความรู้สึกเดียวกันต่างฝ่ายต่างให้ใจต่างฝ่ายต่างซื่อสัตย์ต่างฝ่ายต่างแคร์ใจซึ่งกันและกันนะเขาจะหาวิธีทุกวิธีทางที่จะกลับมาพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกตอนนี้ของเขาเขากำลังกระวนกระวายในหัวใจที่ ขาดคุณไม่ได้ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะมีพลังงานไพ่การที่มีปัญหาความขัดแย้งหรือการที่คุณกลับมารักตัวเองเราไม่อยากเสียใจกับพฤติกรรมหรือการกระทำเดิมๆเราอยากได้รับกับความชัดเจนและความจริงใจและความซื่อสัตย์และความซื่อตรงต่อกันนะมีพลังงานไพ่ใน King of Pentacles นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Ten of Pentacles หรือการที่คุณกับเขายังมีสิ่งที่เป็นทรัพย์สินเงินทองที่ยังตัดกันไม่ขาดหรือการที่สำหรับบางท่านมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจมีการที่วาดหวังถึงเรื่องอนาคตเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันความมั่นคงการดูแลการเอาใจใส่การ support ในเรื่องจิตใจในเรื่องความรู้สึกหรือการที่ช่วยกันในเรื่องความมั่นคงในเรื่องการเงินนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับ มีพลังงานไพ่การ move on ในวันที่เขารู้ว่าหัวใจของเขาได้พลัดพรากไปแล้วคุณคือความรู้สึกคุณคือหัวใจเขาไม่อยากล่องเรือตามลำพังเขาอยากมีคุณร่วมในเส้นทางเดินของเขาด้วยความรู้สึกที่จากไปความรู้สึกที่ห่างไกลเขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพันเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากถือหัวใจของคุณเขาจะตามง้อคุณเขาจะให้คุณให้โอกาสกับเขาโอกาสที่เขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสที่ได้อยู่กับคุณเขาจะถือถ้วยแห่งสายน้ำและความรู้สึกของคุณคนที่แคร์คนที่รักคนที่ผูกพันซึ่งกันและกันนะครับ The Temperance เขายังตัดคุณไม่ขาดเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืนความรู้สึกของคุณกับเขาเป็นความรู้สึกเดียวกันในวันที่คุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณในวันที่ เขาคิดถึงคุณ คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ ความรู้สึกมันอาจเป็นความรู้สึกที่ตรงกันและกันนะ ความรู้สึกที่เห็นในจิตวิญญาณ และความรู้สึกที่เชื่อมต่อแห่งความรู้สึกซึ่งกันและกัน Devil นะครับ เป็นพลังงานให้ความคลั่งรัก หรือขาดคุณไม่ได้ หรือตอนนี้มีคนที่แอบหวงกำลังแอบหึงกำลังแอบส่องคุณหนักมาก ตอนนี้เหมือนโซ่แห่งพันธนาการที่ยังคล้องคอเขาไว้อยู่ ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไปเรียนรู้ ตอนที่เขากลับมาเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้ว เพราะเขาเรียนรู้ในเส้นทางเดิน ว่าไม่มีใครที่ให้ใจเขาไม่มีใครที่แคร์ใจเขาเท่าคุณแล้วนะ มีพลังงานไพ่เดทมีพบมีเจอมีจากมีลา มีสุขมีทุกข์มีเศร้ามีสมหวัง มีคนที่ภาคของความรู้สึก การที่ภาครักคือการที่หมดบุญหมดกรรม หมดการกระทำร่วมกัน ในวันที่จะต้องจัดจบความรู้สึกมันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ในตอนนี้ความรู้สึกของเขากำลังเจ็บปวด ในเส้นทางเดินที่เขารู้ในวันข้างหน้าที่ไม่ได้พบเจอคุณอีกแล้ว ความรู้สึกตอนนี้เขาอยากหวนกลับ เขาอยากพบเจอหน้าคุณเขาอยากมองแววตาที่อบอุ่นแววตาที่คุ้นเคยการช่วยเหลือการดูแลการห่วงใยมีพลังงานไพ่ The Empress คุณคือเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่เอาใจใส่เขาดีที่สุดคนที่ใช้หัวใจดูแลความรู้สึกของคนที่รักของคนที่แคร์ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาเขาแงนมองไปบนฟ้าไกลจักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกินความรู้สึกของเขาอยากมีคุณร่วมเดินในเส้นทางเดินในจักรวาลและโลกใบนี้ไปด้วยกันโลกแห่งความเป็นจริงและโลกแห่งความเปลี่ยนไปมีทั้งความทุกข์มีทั้งความสุขมีทั้งความเศร้ามีทั้งความเสียใจมีทั้งความพลัดพรากในวันนี้เขาไม่อยากพรากหัวใจ จากคุณอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่ Eight of Wands Eight Knight of Wands ความห่างไกล การเดินหน้าการเดินทาง ยิ่งห่างไกลเขายิ่งเจ็บปวดในตอนนี้ของเขา The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่มีพลังงานไพ่คู่เข้ามา The Empress The Emperor คนที่พร้อมที่จะอยู่ด้วยกันในยามทุกข์ในยามสุขในยามสุขและในวันที่เราเดินเคียงข้างในวันที่เราเดินเคียงคู่มีเรื่องราวต่างๆในเส้นทางเดินของเรา และคุณและเขานะในตอนนี้เขาอยากให้คุณเห็นในหัวใจและคุณเห็นในความรู้สึกเขาอยากกลับมาปกป้องและการดูแลและการเอาใจใส่การปรับความรู้สึกและการพูดคุยและการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นของคุณเพียงคนเดียวเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหนคุณคือคนที่เขาอยากอยู่ทุกห้วงวันเวลาสิ่งดีๆทุกเส้นทางเดินทุก story ที่เคยมีคุณในเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวและในทุกเส้นทางเดินและในทุกการก้าวเดินไปด้วยกันนะครับมีพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะขอพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับมีพลังงานไพ่ใน Six of Cups พลังงานไพ่สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆคุณกับเขาเคยแลกใจซึ่งกันและกันมีของแทนใจและแทนความรู้สึกที่คุณกับเขายังเก็บกันไว้อยู่ก็คือหัวใจและจิตเดียวกันจิตที่เคยอธิษฐานจิตที่เคยผูกพันจิตแห่งรักที่เราได้อธิษฐานขอพรร่วมกันไว้ยิ่งตัดใจหรือยิ่งตัดเท่าไหร่ก็จะยิ่งเจ็บปวดในความรู้สึกของเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่เดทนะครับเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกในตอนนี้ของคนเก่าๆคนเดิมๆกำลังทุกข์ใจกำลังทรมานใจมันเหมือนกับการที่เขาเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้เขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลัง อยากเริ่มต้นกับคุณใหม่ในวันที่สิ้นสุดเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Pentacles นะมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบคนที่ใจแข็งคนที่ปากหนักคนที่ปากหนักแต่ตอนนี้เขากำลังลดอีโก้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาจะยอมคุณทุกอย่างเขาจะให้คุณเห็นในความรู้สึกเขาจะให้คุณเห็นในความรักที่เขาจะมอบให้กับคุณ King of Swords คือราชาถือดาบที่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่รักกับคนที่แคร์เป็นไพ่แห่งการฝ่าฟันการเผชิญหน้าด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนอยากจะทำอะไรอยากพูดอะไรอยากเคลียร์อะไรเพราะวันเวลาที่ผ่านไปรวดเร็ววันเวลาที่ไม่มีวันหวนคืนอย่าปล่อยให้วันเวลาต้องสูญเปล่าอดีตที่ผ่านไปเขากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เขาจะแก้ไขในวันที่เป็นปัจจุบันในวันที่ได้พบในวันที่ได้เจอในทุกวันปัจจุบันเขาจะสร้างวันปัจจุบันให้เป็นอนาคตแห่งความทรงจำที่ในวันปัจจุบันที่ไปถึงอนาคตเขาจะมีความทรงจำที่เรามีด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Page of Pentacles นะเด็กถือเหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นใหม่หรือเขากำลังพิสูจน์ในความรักกำลังพิสูจน์ในตัวเองว่าเขาจะใช้ ทุกสิ่งทุกๆอย่างแลกหัวใจของคุณก็คือความรู้สึกและการกระทำที่เขาแสดงออกมาด้วยความจริงใจของเขามีคนที่วางแผนการที่จะไปง้อคุณหรือการกลับมาหวนคืนหวนกลับมีคนที่วาง แบบแผนด้วยกันเขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะจบลงเมื่อไหร่แต่เขาจะจบลงกับคุณอยู่ในทุกวินาทีทุกลมหายใจที่หายใจเข้าออกเขาคิดถึงคุณมากนะครับมีพลังไพ่ ใน The Magician นะมีพลังไพ่การเริ่มต้นการเรียนรู้การเริ่มต้นกันใหม่เขาอยากบอกคุณว่า ขอโอกาสให้กับเขาได้เข้าไปได้เริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งในวันที่ไม่มีคุณทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินมีคนที่หงุดหงิดมีคนที่หวาวุ่นมีคนที่กังวลใจหรือการที่ยานอย่างรู้หรือการที่เซนส์ของคุณความรู้สึกของคุณ กำลังสัมผัสถึงความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขาขอโทษกับทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เขาทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเศร้าทำให้คุณเจ็บปวดนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยเขาอยากถือหัวใจของคุณไว้เพราะคุณคือหัวใจของเขาหรือถ้วยแห่งคำอธิษฐานเขากำลังอธิษฐานขอพรให้คุณให้โอกาสให้คุณเปิดโอกาสให้คุณเปิดโอกาสรับเขาเข้าไปในหัวใจและในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ King of Cup ราชาถือถ้วยต่างฝ่ายต่างเอาใจใส่ซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างดูแลหัวใจซึ่งกันและกันโชคชะตาในตอนนี้มีไพ่ของ Judgment เข้ามาคุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมร่วมกันยังต้องมาพบมาเจอกันมันเหมือนโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบได้มาเจอได้มาปรับความเข้าใจได้เข้ามาพูดคุยซึ่งกันและกันนะครับ ตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดและกำลังโหยหาและกำลังคิดถึงคุณหนักมากนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ